วันเลยว่าพี่จักร
สุดยอดเราที่แหละสุดยอดแล้วเราได้กิน
โน่ เยอะเกินคนอื่นลูก
เอออย่าไปว่าน้องหมด
ไม่แม่มันเยอะเกินคนอื่น
มันก็เท่าคนอื่นนั่นแหละ เอาเร็วมึงอย่าลีลาเยอะ
แม่บีบรอก่อนเลยหนูขอใช้เวลาหน่อย
กูทำใจยิ่งกว่ายาอีกมั้งน่ะ
มันเผ็ดปะ
เพียด ช่วยทำได้
ทิชชู่ให้น้องหน่อย
สวัสดีค่ะวันนี้พบกันกับช่อง YouTube ช่องพบพรภาคินวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกมกัน <laughs> ซึ่งเกมของเรานั้นมีชื่อเกมว่าตอแหลเก่งเท่ากับรอดแล้ววันนี้เนี่ยสมาชิกของเราจะมีทั้งหมดห้าทีมนะคะห้าทีมนั่นก็คือเราจะจับจับทีมคู่กันก็จะเป็นทีมทีมแรกก็จะเป็นใบบัวกับนุ่นนะคะแล้วก็ทีมที่สองจะเป็นพี่จักรกับลุงแก้วทีมที่สามก็จะเป็นคุณยาคูกับน้องหญิงส่วนทีมที่สี่ก็จะเป็นคุณโน่กับคุณทรายส่วนทีมที่ห้านะคะนางเอกอย่างเรานะตั๊กแตนกับหวานหวานค่ะแล้วเราเนี่ยก็จะมีตัวนี้ค่ะตัวนี้คืออะไรผลิตภัณฑ์ของเราได้แก่มะเขือเทศน้ำมะนาวเปรี้ยวปริ๊ด อันต่อไปได้แก่วาซาบิอันต่อไปคือน้ำปลาและอันต่อไปพีคมากน้ำส้มสายชูค่ะ ไม่ใช่น้ำเปล่านะคะเห็นใสๆแบบนี้ทุกคนแล้วในนี้เนี่ยเราก็จะจดไว้หมดแล้วว่ามีมะนาวมีซอสมะเขือเทศมีวาซาบิมีน้ำปลามีน้ำส้มสายชูตัวนี้มีห้าอันเราจะมาอธิบายเกมก่อนว่า ตอแหลเท่ากับรอดคือยังไงคือใครที่เป็นคู่กันจะต้องจับฉลากมาสมมุติว่าจับได้น้ำมะนาวคุณเอาน้ำมะนาวไปแอบกินตรงนี้ซึ่งพวกเราทั้งหมดจะมูฟมาอยู่ตรงนี้คนพวกพวกเราเนี่ยอ่าเขาสองคนลุงแก้วกับพี่จักรก็จะกินตรงนี้กินน้ำมะนาวแต่จะกินทิพย์คนหนึ่งอีกคนหนึ่งกินจริงคุณให้ให้คุณทำหน้าตอแหลยังไงก็ได้ที่ให้คนข้างนอกเนี่ยทายไม่ถูก
อ๋อ โอเค
เพราะว่าถ้าเขาทายสมมติว่าลุงแก้วเป็นคนกินจริงแต่คนเขาเขามาทายว่าพี่จักรเป็นคนกินคนที่ทายผิดเนี่ยต้องมากินน้ำมะนาวด้วยแต่ถ้าเขาทายถูกคุณต้องกินเบิ้ล
รู้เรื่อง อ่ะ
double หรือคุณต้องกินซ้ำในสิ่งที่เขากินถ้าเกิดว่าสองคนนี้กินแล้วพวกเราลงมติแล้วว่าทายผิดพวกเราก็จะโดนยกแผง
ดงยศแผก
แต่ถ้าเราทายถูกคนที่ไม่ได้กินจะต้องกินอีกรอบหนึ่ง
เราต้องใส่แว่นไว้เขาถึงจะมองไม่
แสดงว่าตอแหลเท่ากับรอดและตอนนี้นะคะเราก็จะทำการจับฉลากนะคะเพื่อให้สมาชิกในแต่ละทีมได้เป็นคนเลือกเดี๋ยวตากล้องของเราจะเป็นคนเลือกค่ะอ่ะเอาทีมแรกก่อนไล่จากฝั่งนี้อ่ะอ่ะฝั่งไหนฮะ
ทีมลุงแก้วก่อนเลยครับ เอาลุงแก้วก่อนเลย
เอา
ใช่ไหมนี่นะคะ
อ้าวอ่านเองเลย
เฮ้ย
วาซาบิวาซาบิ
น้ำส้ม
ส้มสายชูอันนี้น้ำส้มสายชูวางอ่ะทีมต่อไป
ไม่ต้องไม่ต้อง
ทีมพี่บัวครับ
วาซาบิออกไปวาซาบิออกไป
วาซาบิ
ชิบหาย น้ำปลา
อ่ะทีมต่อไปทีมต่อไป
ทีมแม่แตนครับแม่แตนมาเลย
ให้แม่แต่เลือกใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
วาซาบิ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  มาเอ้าทำไมกูรู้สึกมีแต่คนรักกู
มะนาวง่ายสุด
วาซาบิแน่เลยอะวาซาบิชัวร์ไม่เลี้ยงช้างต้องดับมาวาซาบิ
มึงเอาอะไรมา อ่ะ นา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 
เอาแล้ว
หนูว่าหนูได้
มะนาว
ทีมต่อไปอ่ะพี่ปอเลือก
พี่หญิงครับพี่หญิงมาจับเลยครับ
อ่ะมาใกล้ๆมาใกล้ๆ
เรารอดแล้วค่ะเพราะว่าไม่มีใครได้ดูเลย
อีกอันหนึงเปิดพร้อมกันเลยไหมคะ
เออ
ได้
อ่านโนโน่ด้วยโนโน่
เอาไปให้น้องอ่ะ
มามาเข้ากล้อง
อ่ะเปิดพร้อมกัน
โอ้ยทำไมมันมีสาระอีอ่ะ
เทศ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 
ไปคิดมา มะเขือเทศเหรอน้ำมะเขือเทศ
หน้าด้วยให้เห็นหน้าด้วยเห็นหน้าตัวเอง
นี่พี่บอล
ไอโน่กินไอโน่กินแน่นอน
วาซาบิกับโน่
โน่ดีใจด้วยวาซาบิทรายวาซาบิตอนนี้คือเริ่ม
มาสรุปใครได้อะไร
เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเราจะเริ่มทีมเอ่อเรียงลำดับทีมตามที่เราจับเมื่อสักครู่นี้เลย
แก้ว
เริ่มเลยไหมเริ่มเลยไหมเริ่มเลยนะ
ส้มใส่โชว์
เรามีช้อนอยู่ตรงนั้นนะฮะให้คุณตักหนึ่งช้อนเต็มเต็ม
ได้ยินว่าตักหนึ่งช้อนเต็ม
ได้ยินไหมคะ
ครับว่า
เต็ม
ได้ยินครับ
หนึ่งช้อนเต็มเต็ม ก้มลงกินพร้อมกันแล้วอาหารค่ะหนึ่ง
อย่าบอกนะว่าแก้วหนึ่ง
ใครล่ะ
สอง
จาก
สาม สี่ ห้าหันค่ะ
ยังไม่เสร็จอีกอ่ะ
โอ้ไม่ใช่นะ
อร่อยกินนาน
เนอะ
พี่จางอะไรพี่แก้วมีแต่พี่
เฮ้ยทำไม
หนูว่าพี่แก้ว
แก้วแก้วพี่แก้วพูดยังไม่หยุดเลย
พี่พี่จักรทำปากเหมือนเปรี้ยวเหมือนแต่พี่แก้วทำไมดู
หนูว่าพี่แก้ว
พี่แก้ว
ตาแดงแดง triple คอลลาเจนนะคะตัวนี้ไม่ใช่แค่กินแล้วแบบช่วยทำให้รู้สึกดีขึ้นไม่เหม็นคาวอร่อยเพราะปกติคอลลาเจนเหม็นคาวมากแต่ตัวนี้ไม่เหม็นคาวเลยหนึ่งกล่องมีสิบซองแต่อันนี้กินไปแล้วหลายซองนะคะตัวนี้ช่วยบำรุงข้อเข่าบั้นเด้าบั้นเอวหัวลงหัวไหล่ข้อต่อต่างๆที่สำคัญช่วยบำรุงผิวบำรุงผมบำรุงเล็บบำรุงสายตาด้วย triple คอลลาเจนตอนนี้จัดไปเลยจ้ะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งจ้ะโปรโมชั่นส่งฟรีด้วยเป็นไงล่ะเลิศ
ประเด็นคือเมื่อกี้นี่เห็นตรงนี้ก็พี่จักร
เอางี้เราต้องมาลงเอกฉันท์ไอ้บัวแกเลือกใครทีมแกทีมแกเลือกใคร
จักรเลือกพี่จักร
แก้ว
หนูเลือกพี่แก้วค่ะ
อันนี้พี่จักรทีมนี้พี่แก้วทีมนี้
พี่จักรค่ะ
แก้ว
แม่ว่าพี่แก้วแต่แม่ว่าพี่แก้วเพราะพี่แก้วตาแดงๆ
เขาแดงตั้งแต่ไหนแล้ว เอาชิบหายแล้วถ้าเราทายถูกเลยที่เขาคนเดียวเราโดนด้วยนะ
เอาไงอะ
แก้วก็ได้เพราะพี่จักรเขาเหมือนแกล้งไงเขาขึ้นมาเขาเหมือนเขาว่าเขาไม่ปาก
จักรเล่นกุมปากแบบ ถ้าแบบ อ่ะลุงแก้วอะ
เออ
สรุปแล้วแสดงว่าพวกเราลงมติว่าเป็นลุงแก้วคำเฉลยของคุณก็คือ
ลุง
ถูกต้องนะครับ
หนึ่งช้อนนะคะคุณต้องกินหนึ่งช้อนเต็มๆนะคะคุณจากเมื่อกี้คุณทำหน้าเหมือนแบบ
เกี่ยวเอง เหมือนมากน้ำหลุดออกมาด้วย
อันนี้ฉันป้อนฉันป้อน ดิฉันป้อนคุณนะคะ
กินเบิ้ลเหรอ
โอ้ย
เป็นไงเปรี้ยวจริงไหมทีนี้
อ่ะมาทีมนี้ไม่รอด
เช็ดให้ เอามาตาเรามั้ง
ทีมต่อไปใครที่จับฉลากต่อ
ทีมต่อไปใครคะ
พี่บัวพี่นูน
พี่บัวพี่บัวพี่นุชจับได้อะไรคะ
น้ำปลาค่ะ
น้ำปลาเอาไปเลย
มีแล้วนะนะเราจับได้
เฮ้ยเราต้องดูหน้าก่อน
ดูหน้าก่อนกินโอเคจ้องหน้า เขามีกระซิบ
มี
เอายังเอายัง
เดี๋ยวเราจะนับนะฮะหนึ่ง
เอา
สอง
สอง
สาม สี
สี่
่ ห้าเอาหัน
พี่บัว
พี่บัว
เอาไม่
พี่บัว
เลยเหรอ
ติดปากไม่ทันว่าจำได้พี่บัว
พี่บัวพี่บัว
ติดปาก
เร็วไปเหรอ
อาจจะเป็นพี่นุ่นปะ
พี่บัว
ไม่แน่นะ
พี่บัว
ยังไงก็บัวว่ะเพราะว่าบัวปิดปากอยู่อ่ะไอ้นุ่น
มันติดปาก
เปิดปาก
เลยเพราะว่าผมกินมันติดปาก
ไอ้นุ่นตอแหลไม่เก่งโดนนะ
พี่นุ่นกินอีกแล้ว
อ่ะอ่ะลุงแก้วลงมติ
พี่บัว
อ่ะ
พี่นุ่นค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมถึงคิดพี่
อยากกินเหรอไม่กินเลย
เขาน่าจะไม่เป็นแบบเดิมอันนี้มันเนียนไปเพราะเมื่อกี้พี่จักรกับพี่ยาพี่จักรกับพี่แก้วเล่นแล้ว
เขากินน้ำปลาใช่ไหมเขากั้นใจใช่ไหมเพื่อชนะ
ใช่ก็คนหยิบปากไงถ้าคนอ้าปากเลยไม่ได้
เขากั้นใจที่จะชนะ
ก้มพี่นุ่นกินก่อนแล้วนะเห็นป่ะเห็นป่ะ
เพราะว่าการแสดงอาการเยอะเกินไปก็มีสองอย่างอีกนะ
พี่บัว
กลืนไม่ลง
พี่บัว
อันนี้บัว
อันนี้พี่นุ่นค่ะ
อันนี้นุ่น
บัว
เอ
บัว
บัวเออใช่ใช่
บัวแหละกินเนาะ
เออเออ
เขาเงยมาเยอะเกิน
เท่ากับว่าใครใครใครทายนุ่นนะเมื่อกี้
หนูคู่เดียวค่ะ
มีคู่เดียวที่ทายนุ่นแสดงว่าตอนนี้เราลงมติเป็นบัว
ใช่
และแล้วคำตอบของคุณก็คือใครเป็นคนกิน
พี่นุ่น
เพราะว่าเขาใช้แบบเมื่อกี้
เขาใช้แบบว่าเขาใช้แบบ
นุ่น พี่แตนอยู่กับนุ่นมาพี่แตนไม่คิดว่านุ่นจะ
เนียนเกินไง
โคตรเนียน
แล้วก็กินน้ำปลาทุกคนไหมเนี่ย
ใช่ทุกคน
เฮ้ยไม่เกี่ยวอะเราทายถูก
ต้องกินหมดนี่
ดูลูกค่ะ
ใช่ ถ้าลงมติไง
กินก่อนไงเราจะได้มีเวลากินน้ำลาย
ทำน้ำส้มน้ำปลา
ลุงแก้ว
ป้อนค่ะ
น่าจะเบิ้ลเนาะ
ไปป้าว่า
มั่นใจจัด
มันต้องเต็มช้อนไงโดนโดนมาโดนกลับ
มั่นใจจัดนั่นแหละเบิ้ลนั่นแหละ
น้ำปลา
ไม่พอคน ไม่พอคน
พี่หญิง
น้ำ
น้ำมีมีน้ำนั่นไง
ไปเลยจ้า
อุ้ยกินแล้ว
ใครคนคิดวะ
โอ้ย
ใจจัด
อุ้ยกินยำมะม่วง
ไอโน่มาเลย
เนียนแบบ
อ๋อเยอะไป
ไม่ต้องแก่กันครับไม่แก่กันทุกคน
หนูรักแม่นะหมดถ้วยเลยไหม
ไม่ได้ ทุกอย่างมันต้องเกิดความเท่าเทียมกัน
นี่ค่ะทุกคนรักแม่มากเต็มช้อนพูนพูน
ไม่ต้องเลยเราหลอกเขา อ๋อมันตอแหล
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าวปลาไม่กิน
เขาอม
เลย
เขาอมมันนั่น
มันขมคอ
น้ำส้มไม่ถึงขนาดนี้เลยนะเมื่อกี้
ใช่น้ำส้มยังไม่ยังไม่ขนาดนี้เลย
ตอแหลเท่ากับรอต่อกันเลยค่ะต่อไปค่ะ
หันหลัง
หันหลังนะ
นับเลย
หนึ่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
โอ้
โอ้ยนานเหลือเกิน อันนั้นก็จะดูเวอร์ไป อันนี้ก็จะดูธรรมดา
ใครวะ
พี่หวานพี่หวาน
แม่
ถ้าสองต่อสองทำไงอ่ะ
เสมอ
ถ้าสองต่อสองทำไงอ่ะ
โอ้น้อยออกไปยิงฉุบเลย
เลยใครใครทำไปส่งตัวแทน
ส่งตัวแทนบอกฉุบเลย
พี่หวานใช่ไหม
เราอ่ะพี่หวานฝั่งนู้นพี่แตน
เออฝั่งนี้แม่แตนหมดเลย
พี่บัว
เดี๋ยวถ้าทายผิดทองช้อนไหมล่ะ
เปลี่ยนใจเอาแม่แตนดีกว่า
ตอนนี้
เปลี่ยนใจแม่แตนดีกว่า
ไม่ต้องรีบทายเดี๋ยวทรมานกินเอาไว้แบบแม่
หวานอ่ะหวานอันนี้มันกินเปรี้ยวเก่งมัน act react เยอะเกินเนี่ย
แม่แตนยาก
เอาไงอะ
เอานี่บอกหวานไงอันนู้นแตกเสียงแล้วไง
อันนู้นตกลงฝั่งนู้นอะไร
ฝั่งนี้
พี่หวาน
มันดูปาก
นั่นแตกเสียงมาแล้ว
พี่หวาน
โอเคเอก
ลงมาตี
เอก
ไม่เป็นไรถ้าเอกฉันแล้วก็
โอเค
หวานหวานอ่ะเฉลยค่ะ
เฉลยใครเป็นคนกินใช่ไหมคะ
ไม่กิน
มาจ้ะแม่จะป้อนให้จ้ะ
คู่แรกเสียเปรียบว่ากินทุกอย่างเลย
มาจ้ะมาทางนี้จ้ะแม่ป้อนให้นะ
กล้องกล้อง
เป็นไงแม่ป้อนให้นะ
มะนาวไม่ไม่ฟรีจ้ะหนูบอกไปแล้วเลยอ่ะโอ้ แม่ก็คือแม่ผู้เสียสละอยู่แล้วเชื่อเถอะ
โอ้โหสบาย
มะนาวธรรมดามาก
มะนาวธรรมดา
จริงเหรอไม่ทำนะ
บุญดีบุญวัฒนาดีนะได้มะนาวนี่
กบเค็มเมื่อกี้พอดีเป๊ะเลย
ที่บาสบีต้องตอบไม่ถูก
วาซาบิไม่
เป็นไงล่ะธรรมดาไหมล่ะ
ตอบไม่ถูกอ่ะพี่จักรไม่ได้หรอก
อะไรสองช้อนเหรอ
หลับตา
นางชอบมะนาว
ชอบไงของ
ทุกคน
ช้อนเดียวค่ะแม่
ต่อไปคือมะเขือเทศ
เฮ้ยสามช้อน
เป็นมะเขือเทศนะคะตอนนี้ให้ให้มองหน้าก่อนก่อนกินนะฮะปฏิกิริยาการอ่าแล้วมาดู react กันอ่ะพวกเราหันหลังจ้า
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งสองสองสามสี่ห้า
ดูนี่แฮตทริกห้าอันห้าอันเลยไหม
อันนี้ที่หนูเอาพี่ยาเมื่อกี้เหมือนมีแดงๆ
เฮ้ยติดฟันนะ
พี่หญิงอ่ะพี่หญิงอ่ะพี่หญิงพี่หญิง
พี่หญิงอ่ะพี่หญิง
ไม่แม่ว่าพี่ยาว่ะพี่ยาเก็บอาการเก่ง
แลบลิ้นเองอ่ะ
พี่หญิง
โป๊ะจ้า
อ่ะทีมนี้ว่าใคร
อ่ะพี่ยา
อ่ะทีมนี้ว่าใครพี่หญิง
เฮ้ยพี่จักเมียเลยนะ
อันนี้พี่ยาพี่หญิงพี่ยาแม่ว่าพี่ยาเป็นคนกิน
อ่ะเสียงแตกแล้ว
ก็ถ้าเห็นก็พี่ยา
ไอหญิงมันขี้ขำ
ก็นั่นแหละเขาหลุดขำไงล่ะเขาก็เลยเห็นเมื่อกี้
แต่แม่น่ะรู้สึกว่าพี่ยาเป็นคนกิน
อ่าแตกไป
อ่ะไป
อ่ะงั้นยาจ้าคุณยาสรุปคือคนที่เป็นคนกินมะเขือเทศเมื่อสักครู่คือ
นี่ก็หนูบอกแล้วว่าหนูชอบกินมะเขือเทศ
ก็ฟันมันติดอยู่เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยแล้วผมได้กินทุกอย่างเลยเหรอรอดทุกอันก็ได้มั้ง
วาซาบิขอรอดวาซาบิแล้วกันเนาะ
ได้กินทุกอันเลยมันไม่
ไม่ได้
วาซาบิเราจะไม่กิน
รออะไรเหรอเฮ้ยต่อคิวกินดิ
อร่อยจ้า
แบบของอ่ะ
อร่อย
ใครบอกน้ำเลยครับ
อร่อยอร่อยอร่อยดีดอกดีกว่าน้ำปลานะพี่โน่
น้ำปลาดีกว่า
อร่อยไหม
ไปเลย
ไป
ไปผสมอะไรมา
ได้
คืนคืนนะเราอะ
อร่อย
โคตร
ไม่ไม่
เลย
พี่จูให้น้องหน่อย
ไม่น่าจะเมื่อกี้ได้กลืนหรือยัง
ยังไม่ได้กินเอาใหม่
ถ้ายังไม่ได้กลืนเอาใหม่
เอาใหม่
ถ้ายังไม่ได้กลืนเอาใหม่
เอาใหม่เดี๋ยวพี่ยาใส่ลงคอหนูเลย
ใส่ลง
เอาพี่หญิง
เฮ้ยเดี๋ยวสำลักเดี๋ยวสำลัก
ไม่เดี๋ยวไม่อยากโดนลิ้นเดี๋ยวมันสำลัก
โอเค
สุดเลย สรุปแล้ว มันยังไงไม่รู้เฮ้ยมะเขือเทศพีชสุดเลยสรุปแล้ว
มันเลี่ยง
มันมันยังไงไม่รู้อ่ะ
มันรสเป็นไงวะ
ไม่ชอบกินมะเขือเทศที่สุดในโลกอ่ะ
มันอร่อย
มันดีสุดแล้วนะ
มันอร่อย
พี่นุ่นกินแทนได้ไหมอ่ะ
เรียบร้อย
อร่อยไหมแม่อร่อย
ดีกว่าน้ำปลาอีก
มันแล้วแต่คนชอบไม่หรอก
อร่อยเห็นไหมล่ะอร่อย
เห็นไหมธรรมดา
พี่บัวมามันเหมือนมันเหมือนมันเหมือนมะนาวนั่นแหละพี่บัว
ไม่ถ้าคนไม่ชอบก็อ้วก
ไม่บัวเตรียมมะนาว
ไปดับแล้วไง
ดีสุดแล้วเนี่ย
เอาแบบพี่หวานเลยจะได้ลงไปตรงคอ
เฮ้ยไม่
เดี๋ยวพวกวาซาบิคนกินจริงๆน้ำตาต้องไหลต้องเล็ด
อ่าทุกคนวาซาบิเนื่องจากมันเป็นอะไรที่มันพีคมากเนาะ
ใช่
เราจะ
ใส่ช้อนให้เขาเลย
ให้กินเพียงแค่เท่าเมล็ดถั่วเขียวก็พอนี่นะคะทุกคนเราจะบีบใส่ช้อนไว้ให้เลยเท่าเมล็ดถั่วเขียวก็พอ
เมล็ดถั่วเขียว
แต่เมล็ดใหญ่หน่อย
เมื่อกี้ถั่วเขียวถั่วเขียวเหมือนเล็กๆ
ไอ้ถั่วดำมั้ง
ไม่ถึง
มีเติมด้วยอ่ะ
เม็ดถั่วลิสง
อย่าทายผิดเด้อ
ถึงคิววาซาบิแล้วนะคะเชิญค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
react มันเยอะไอ้เนี่ย
เก้าเสียงไอ้โน่มันเชื่อไม่ได้นะ
ใช่ใช่ใช่ react มันเยอะ
สิบเอาหัน
เป็นมัน
ผมมั้ง
อุ้ย
ตาแดง
โน่ร้องไห้ทำไม
อันนี้มันนึกอยากร้องไห้มันก็ร้องอ่ะจำได้ไหม
เฮ้ยอย่าอย่าไปบังคับแลบลิ้นไม่ได้
ว่าตาย
ผมว่าไอ้โน่
ว่าโน่เพราะว่าเมื่อกี้มันดักทางเราแล้ว
ใช่ดักทาง
น้ำตามาแล้วนะ
อ่ะทีมบัวว่าใครสรุป
ทราย
เออ
เสียงปรึกษากันก่อนปรึกษากันก่อนอาทีมนี้
เหรอทรายก็ทรายสักรอบ
อ่ะทีมนี้ทรายอ่ะคุณ
อันนี้เสียงแตกเหมือนกันอันนี้โน่อันนี้ทราย
กินวาซาบิปะ
เราจะได้กินนะ
ไม่คือมันกิน
เราจะได้กินนะ
โน่อะมันกินเหมือนเจกินของดิบกินของไอเนี่ยวาซาบิ
แต่
ใจว่าใครหนูว่าโน่ใช่ไหม
อ๋อมันจะต้องเสียสละอยู่แล้วอะเนอะ
โอ้อย่างนึงมัน
ใช่โน่
ไม่แน่นะ
หนูว่าโน่
ไม่แน่หรอกเพราะมัน
แหมนี่บิ้วข้างหลังบิ้วอ่ะโน่
โอเคได้ว่าโน่
ไอโน่
อ่ะหวานก็ว่าโน่
โน่
นี่ว่าโน่
ว่าโน่เหมือนกัน
เพราะว่าโน่หมด
อ่ะ
จับมือสองคนแล้วว่าทราย
คือตอนนี้ทุกกลุ่มมันกลายเป็นสรุปโน่นี่คือถ้าโดนคือโดนหมดเลยนะเว้ย
ใช่
โอเคเพราะว่าเอกฉันท์มันเป็นโน่ไปแล้วไง
โน่ไปแล้ว
สรุปคนที่กินวาซาบิคือใช่ค่ะ
บอกแล้ว
อยู่ใส่อยู่ใส่เตะรอดเตะรอดเตะรอด
เช็ดก่อนนะเช็ดเช็ดเช็ด
ใส่หลอด
ไม่ต้องมาทำหน้าเลยพี่แก้วต้องเยอะสุดเลย
ไม่ไม่ไม่ใส่หลอดดีกว่า
ใส่มือเลยใส่มือใครมือมันเลย เดี๋ยวดูหน้าด้วยอ่ะเห็นจริง
เยอะไปเยอะไป
กินหรอพี่จักรเขาชอบอยู่แล้ว
ชอบกินอยู่แล้ว
หรอ
ใช่ดูนี่อร่อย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 
นิดเดียวพอนะของพี่นุ่นอ่ะ
โอ้อร่อยจะตาย
อร่อย
เฮ้ยจริงเหรอ
ไม่ขึ้นเลย
หากินแทนไม่ได้นะกินแทนไม่ได้นะแทนไม่ได้นะ
แสดงว่ามันไม่
เฮ้ยทำไมมือมันสั่นนะกันต้องเท่ากัน
พี่เพจแสดงว่าเป็นวาซาบิ
ปกติกินยี่ห้ออื่นมันจะขึ้นจมูก
อ่าบัวบัว
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
อันนี้
บีบน้อยๆโอ้เยอะเกิน
หรอกพี่จะไม่ขึ้นอ่ะ ก็ขึ้น
มะนาวอีกแล้ว
เออว่ะอร่อยว่ะ
อ้าว
เฮ้ยนิดเดียวไม่ขึ้นก็กินเยอะถึงจะขึ้น
อืมขึ้นอยู่
กินเยอะสิกินเยอะ
สรุปแล้วเราได้กินทุกวันเลยว่าพี่จักร
สุดยอดเราที่แบบสุดยอดแล้วเราได้กิน
เยอะเกินคนอื่นลูก
เอออย่าไปว่าน้อง
ไม่แม่
มันก็เท่าคนอื่นนั่นแหละเอาเร็วมึงอย่าลีลาเยอะ
แม่บีบรอก่อนเลยหนูขอใช้เวลาหน่อย
ทำใจยิ่งกว่ายาอีกนะ
มันเผ็ดปะ
เผ็ด
กินน้ำเร็วกินน้ำ
อ่าพี่แตนแล้วบอกเปียก
เป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะ
ขึ้นตา
แม่ชอบไปกินพวกปลาดิบเขากินวาซาบิเป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้ว
ไม่
พี่ไปพวกกินแล้ว
ไม่ได้ชอบขนาดนั้นใส่เอ้ยพ่อ
เฮ้ยโทษโทษโทษแม่โทษโทษขอโทษครับ
อีโน่
ขึ้นนะ
เมื่อกี้มัน
นะฉุนนะ
มันไม่ค่อยฉุน
มันขึ้นจมูกเลยบางทีมันขึ้นสมอง
ถ้าคนไม่เคยกินนะ
กินได้ครับกินได้
แม่กินเลย
อย่าออกมานะไปสองรอบแล้ว
เป็นไงล่ะพี่นุ่น
โอเคทุกคนวันนี้จบและตอแหลเท่ากับรอดตอแหลเท่ากับก็ไม่รอดเหมือนกันนะฮะเกมของเราจบเพียงเท่านี้ดิฉันต้องไปกิน triple คอลลาเจนล้างปากก่อนค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ากรุณาอย่าลอกเลียนแบบต้องบอกเลยว่าคลิปนี้ สิบแปด บวกขึ้นไปขอบคุณฮะที่ติดตามรับชม YouTube ช่องพบพรภาคินสวัสดีค่ะ